สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูต้นไพรดำนะคะ ค่ะ ก็เหมือนพวกต้นก็เหมือนขิงเหมือนข่าเนี่ยค่ะ ดอกมันสวยดีค่ะ อ่อนๆมันก็ยังไม่เป็นสีนะคะ เวลามันแก่แล้วก็จะเป็นสี อันนี้คือดอกไพรดำค่ะเนี่ย ต้นไพรดำ ก็เป็นสมุนไพรนะคะ เอามาทำน้ำมัน สกัดทำน้ำมัน เอาเง้าหัวมันสกัดทำน้ำมัน แก้ปวดแก้เมื่อยได้ค่ะ วิธีทำก็คือเราก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ หั่นเง้าหัวไพรดำนะคะ เป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็ ทอดไฟอ่อนในกระทะ ค่ะ มันก็จะได้สรรพคุณจากไพรดำแก้ปวดแก้เมื่อยนะคะ ใช้เง้าของเนี่ยค่ะ ของต้นไพรดำ ดอกมันสวยดีค่ะ อันนี้เราพามาดูดอกชมดอก อันนี้มันแรงนะคะ น้ำท่าไม่ได้รดนี่ก็อาศัยน้ำฝนนะคะ เป็นกอเล็กๆนี่ ก็พอมีดอกให้ได้ชม นี่ ดอกสวยมากนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะเนี่ย เมื่อก่อนจะอยู่ที่บ้านเป็นกอใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้แยกมาปลูกกลางดงไร่นะคะ มันก็จะอดน้ำมันก็จะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ ขึ้นมาหัวมันก็จะ ยังไม่ออกสี เนี่ย ไอ้ดอกมันขึ้นมาใหม่ๆก็ยังไม่ออกสี เวลา ดอกจะแก่ๆก็จะออกสีแดงเข้ม สวยงามค่ะ